ป๊าดมื้อนี้ อั่น ลูกสาวเพิ่นมากินข้าว มีแต่แนวถูกปากเพิ่นเนาะ ปิ้งปลาดุก ตำบักถั่ว
เลิศ
ต้มปลาค่อใหญ่
อูปลา
ใส่บักบวบ
พู้นต้มปลาข่อใหญ่
กับแจ่วค่ะแม่
ฝั่งนี้กินอาหารไทย ผัดหนู แนวเพิ่นมัก
อาหารไทย
ฮัลโหลครับ
คนอิหยังมักกินผัดหนู
ผัดหมู
หนูนา
อืม
เธอน่ะชอบกินแบบนี้เนาะ
ใช่หนูนา นี่
มาระเบิดซุ่มรถตู้
อืม ผู้ใด
ไม่ค่อย
ข้อยเคยบ่อยบ่
ปานกับพ่อ
เพิ่นอยากมากินข้าวบ่
อืม แบบแซ่บ เห็นตอนนี้ลุยลงเหมือนเช้าเนี่ย
<laughs> อืมเอาให้ฉันนั่งกินอยู่เนาะ บ้าน
แม่ยังเปิดกล้อง
เอาคือว่าแพรวพราวอั่น สิมากินข้าวอยู่ซั้นนั่นพ่อใหญ่โอ๊ตว่า ฮ้วยกินลงไปครึ่งหนึ่งแล้วมันก็บ่หยุดตั่วกินจนอิ่มพู้นแหล้วฉันว่า
นี่ปลาอะไร
ตั้งตรงบอกให้โอ๊ตไว้ ปลาซิว
กินเป็นไหม
มันเป็น ปลาตัวเล็ก
ปลาดุกเล็กๆแถวบ้านเขาทำอะไรกิน
ปลาอย่างนี้เหรอ
อืม
ทอด ทอดแบบกรอบๆอ่ะมันเป็นแพรๆหน่อย
อืม ทอดซุปแป้งทอดที่บอก
อืม
ผู้บ่าวกินขัวหนู ผัดหนูไหมล่ะ
ใช่
บ้านฉันก็เอิ้นขัวหนู
อืม เหงื่อแตกพลั่กเลย
โอ้ย
ทอดไข่เพิ่นทอดเองเด้อนี่แซ่บอยู่บ่เค็มอยู่บ่
บัวบ่เข้มแต่ว่าของบ่นัว
อ๋อ
มันเปลี่ยนกระทะด้วย เขาเรียกว่า
มาและบ่กินข้าว
คนนัวๆแล้ว
ทำไมต้องเปลี่ยนกระทะ
ไฟไม่พอเลย พี่หญิงเอามาเล็กไงยายมันใหม่ ดีไม่ไหม
อันนึงหมองนึงใหม่หมองนึงบ่สุกมึงดิล่ะ
อืมแต่ก็อร่อย ทานได้
กินกับไอ้นี่พอดี
ทอดไข่
กินกับแจ่วน้ำปลาพอดี
ฝั่งนี้มันมากินอาหารข้าวเหนียว
มึงดิล่ะจับข้าวเจ้าให้กินมึงเดียว
กินอิ่มบ่เป็นเด้อกินกับข้าวเหนียวพู้น
เอาตำบักทั่วคือไว้ไกลค่ะ
แม่เพิ่นมาล่ะ
เอาไปเพื่อซุ่มนั้นนำ
ถึงมาล่ะ ถึงมาล่ะ
เดี๋ยวซุ่มนั้นมาเดี๋ยวกินจานนี้กัน
เฮ็ด
ยายจักเป็นได้ลืมชิมผม
เฮ็ดมาหลายอย่างหลายอันคัก
นี่อันพัก คุยตำทั่ว
ปานว่าสิกินเบิด
เอาขึ้นหน่อยแถวเขาวานนี่เอาอีกบ่ลูก
นะครับกินแค่นี้ครับ
นี่เด้
เอาขึ้นสิหน่อยค่ะค่ะ
นี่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 
เอาไผ่ตักมาให้นี่เขา
ไม่เป็นไรครับกินนิดเดียวครับได้
บอกว่านี่คอยบ่กินเขากินข้าวเหนียวนี่ให้เพิ่นกินตัวนี้
โอ้ย กระดมเอาเนาะ กินให้อิ่มเด้อนะ
เพิ่นไดเอท เพิ่นไดเอท
มันมากหลายกว่าหนู
กิน รอและล่ะ
รอแล้วล่ะว่าซั่น
กินไรก็รอเก่าล่ะ
<laughs>
อร่อยไหม
ดีมาก
เผ็ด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 ไหม
เผ็ด หูผ้าหูผ้าอยู่
มันมากเผ็ด
แม่ตำพริกหลายขนาดนี้มาใส่เบอร์เดินแม่ตำหลายนึง
ใส่พริกแกงไต้
ยานบ่เผ็ดเนาะ เอาเทไต่น้ำหนูบ่
เออยังไม่สูตร หมู่บ้านไปตึกแฮบ่
ส่งมาให้โอ้เคยๆแม่
เออกินกีป่าหมู่บ้านนี่เต็มทงอยู่อยู่ซุมีเด้บักตาขึ้นฮอดมึงมาสั่น
แม่หน้าหัว หอดเจ้าค่ะบ่เออไม่ว่ากินหอดแพ้วแล้วไม่ว่า
อืม
เผาปลาต้มปลาตำบักหุ่งเฮิม
เอาเจ้า
ปีนลงไปอยู่
คุณหน้าหน้าไม่หลวงบ่ทันได้ไปกินหรอกมันน้ำบ่ทันบกคุณประเทศไปกินหน้าไม่หลวง
อืม
แต่ว่าปลาว่าหลายขึ้นหน้าหวยนะอันนี้เป็นตึกหน้าหวยเด้อ
กินข้าวละ
มีบ่อปลาหมู่บ้านเนี่ย
ตึกหน้าหวย
นี่บ่
แม่นปลาหมู่บ้านละนั่นบ่ได้ไปก็ได้กินข้าวละ
ปลาว่าดิ
อืม
อืม นั่งอยู่ในท่อล่ม
ยังไงป่าจังสิ ปีนลงไป ยังอยู่อันล่างสีอยู่ หมู่บ้าน ฟันเป็นยังไง